เออตอนนี้ผมรู้สึกว่าร่างกายผมมันโคตรอ้วนเลย ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่อ่อนแอมาก ถ้าผมทำอย่างนี้ ผมน่าจะ กากแน่นอน ตอนนี้ผมต้องทำการมาที่ยิม ที่จะต้องเพิ่มพลังในการ ทำให้ตัวเองนั้นมีกล้าม แล้วก็ไปสู้กับไอ้พวกบูลลี่ ไอ้เหี้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beach Gym เป็นที่ที่ฟรีที่นายสามารถเปลี่ยนร่างกายให้ตัวเองนั้นได้โปรตีนอะ ทำให้ถึง50เหรอโอเค นี่ยาโปรตีน แล้วก็ดื่ม โอเค ลองดู นี่ กด E ครับ แล้วก็ เฮ้ย ออกไปเรื่อยๆ ทำให้ตัวเองเหนื่อย ฮึบ ฮึบ การเริ่มต้นต้องเริ่มออกจากเครื่องเบาๆ ไปสู่เครื่องหนัก ฮึบ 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 เฮ้ย ฮึบ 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 ฉันต้องไปให้ถึงให้ได้ เพื่อเพิ่มพลัง อ๋อ <laughs> เหนื่อย กูเหนื่อยเลย แล้วก็ออกนี้นะฮะ โอเค bro ฮึบ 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 อ๋อ เพื่อทำให้เพิ่มพลังมากกว่านี้ ฮึบ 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 โอ้ย จี้สัตว์ กูใช้มาโคแม่งเลย ฮึบ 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 ไม่เชี่ย จี้สัตว์ แล้วแม่งมีใครมันดูไม่รู้ รู้สึกไม่เหนื่อยเลย ตอนนี้ รู้สึกเพิ่มพลังตัวเอง อะไร ไปที่ quest แล้วก็รับ reward โอเค นะ อ๋อ โอเค ถ้างั้นก็ออกยังไงเนี่ย อ๋อ กดกระโดด spacebar เฮ้ย ตอนนี้กูรู้สึกว่าผอมขึ้นมาแล้วนะ เริ่มที่จะมีกล้ามเล็กนิดๆหน่อยๆ ฉันบอกแล้วว่านายนั้น ready ที่มี นายเชื่อฉัน จะดูมากกว่านี้ เอาเหี้ย เออ บังจริงๆ ไปซื้อช็อกโกแลตบาร์ครับ ซื้อช็อกโกแลตบาร์ครับ อาริกาโตเน่ แล้วก็กิน รู้สึกต้องเพิ่มพลังมากกว่านี้ ไป มันไม่พอ ต้อง6กิโลไปเลย อ้าว <laughs> ไม่ไหวอ่ะ อันเนี้ย อัน3อ่ะ โอ้โห กูกากขนาดนั้นเลยเหรอ 2ก็2ว่ะ เฮ้ย เพิ่มพลังมากกว่านี้ ฮึบ ฮึบ อ๋อ เหี้ย ไม่ขยับ <laughs> นี่เริ่มมีกล้ามแล้ว นะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มมีพลัง เริ่มแข็งแกร่งขึ้น แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายไปแล้ว โอเค เออ ฮึบ อย่า โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมเริ่มมี กล้ามแขนแล้ว เราต้องไปออกส่วนอื่นมั่งนะครับ ฮึบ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  ฮึบ เริ่มมีพลังเพิ่มขึ้น ต้องเพิ่มประมาณ4กิโล4กิโลไหว โอเค โอเค ตอนนี้รูปร่างทรงแบบว่า มีอกเพิ่มขึ้นนะฮะ เฮ้ย ขอหน่อยแล้วกันนะครับ ไป ฮึบ ชึบ ชะ ฉันต้องพยายามมากกว่านี้ ฉันต้อง เอ้ย อ่อนหน่อยเลยกู ไอ้เหี้ยก็สลบเลย มีพลังเพิ่มขึ้น ต้องเพิ่มแล้วมั้ง โอ้โหเหี้ย ไอ้สัตว์ โอเค ต่อไป เกี่ยวกับการวิ่ง เฮ้ย กล้ามหน้าท้อง น่าสนใจ เอาเป็นวิ่งก่อนก็ได้ ตอนนี้ผมจะเอาการวิ่งเพื่อเพิ่มพละกำลังตรงขานะครับไปปึ๊บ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  โอ้ยวิ่งแค่นี้เหนื่อยเลยอ่ะ ปึ๊บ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  วิ่งอย่าง slow motion โอ้ย ชิบหายแล้วกูนี่อ่อนแอจริงๆเลย เออ แม่งไม่ไหว รู้สึกเหนื่อย มากเลยว่ะ โอเค ตอนนี้นะครับ stat ผมก็ตรงนี้ 100% แล้ว ส่วนที่เหลือก็ยังไม่ 100% สิ่งที่ยังไม่ออกตอนนี้น่าจะเป็นตรงหน้ากล้ามหน้าอกนะฮะ ผมต้องออกตรงกล้ามหน้าอกเพื่อทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น หลังจากที่ต้องผ่านสุทุเรศมาได้ ทั้งขาด้วย อันนี้ อ๋อ นี่ไง push up นะฮะ แต่ตอนนี้ขอวิ่งให้ได้ก่อน รู้สึก อ๋อ 10 อ่ะ ไม่ไหวแล้ว ไหวแล้ว ยังไหวอยู่ 10 ได้แล้ว วิ่งไป เพื่อเพิ่มขากล้าม เย้ ผมก็อยากจะใส่โค้ดเข้าไป เพื่อเพิ่มพลังตัวเองมากกว่านี้นะครับ ได้เวลาใส่แล้ว ใส่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้ว อ๋อ นี่ ใส่โค้ดเพื่อเพิ่มพลังตัวเอง ผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค หลังจากที่ผม เพิ่มใส่โค้ดเข้าไป ตอนนี้ไอ้เหี้ยมีหลายยาชิบหายเลย มีไก่ด้วย วัตถุ โปรตีนเชค เค น่าจะออกโหดแล้วนะครับ แล้วก็มี นี่มีสุ่มออร่าด้วยนะครับ 8 ออร่า เอ้ย 8 สปิน ผิดขอโทษ <laughs> ถ้ายิ่งสุ่มได้ออร่าโหดๆคุณจะได้ตังค์เพิ่ม เพราะฉะนั้นไปลองเสี่ยงดวงกันไอ้น้อง โอ้โหขอบคุณมาก ไม่พอเฮ้ยคือมึงได้ common โอ้โหจี้สัตว์ โอ้ขอบคุณ ขอบคุณมาก แลกูก็ยังไม่ว่าอะไรหรอก <laughs> ได้สติง mythic เลยนะน่าจะยาก โอ้โห เกลือชิบหายไอ้สัตว์ เหมือนผมได้ ได้ควาย <laughs> ได้กากมาก ได้แค่อันนี้ ได้แล ขอบคุณมาก ก็ไม่เป็นไร ไป ได้มีอาหารเพิ่มแล้ว Small Speed Potion Max Potion ด้านล่างเราไปทำอะไรได้ กินโปรตีนแล้วกัน ดื่มเลย 4 นาทีเลยอะโปรตีน ลองออกไอ้พวกนี้ดิ เออ โอ้ แม่ง ใช้ได้ 1 2 3ตอนนี้นะครับ ผมว่ามันยังเชลอยู่ว่ะ เอาไปอีก2ไป เรียบร้อย เริ่มละ เริ่มเพิ่มมากขึ้น เริ่มมีพลังมากขึ้น 4 นาทีนี่โคตรคุ้มเลยโปรตีน ช่วยเพิ่มพลังให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น มากกว่านี้ ไอ้ quest เสร็จแล้วอ่ะคนเดิม แต่ตอนนี้ผมก็ ตอนนี้รู้สึกว่ามีพลังมากขึ้น รู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้นแล้ว เริ่มมีกล้ามหน้าอกที่ เหลือเชื่อมาก ว้าวนายนี่ แม่งโคตรออกกำลังกายเร็วเลย แกมีกล้ามแล้วเนี่ย ไม่อ่านเฮียข้ามเหอะขอร้อง ได้เชฟบอดี้ออย งาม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  what the fuck คืออะไร โอเค ต้องออกทางกล้ามหน้าอก 100% เฮ้ย ต้อง2ดิ เอา2ไม่ได้เหรอ ผมไม่ได้เหรอ อ๋อ มันเพิ่มอย่างงี้เหรอ โอเค เอ้ย ปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออ ไป ออกต่อ อึบ อึบ สร้างกล้ามเนื้อท้องใหญ่ขึ้น เพื่อทำให้ตัวเองนั้นใหญ่ขึ้น เฮ้ย จะให้กูเข้าโรงเรียนเลยเหรอ เดี๋ยว จะเริ่มภายในอีก 20 วินาที ไม่มีใครเข้าเลย มีนาซัง มีใครเข้าเปล่า School Competition เริ่มแล้ว กด Space Bar เหรอ คืออะไรวะ เริ่มแรก สตาร์ท spacebar โชว์กล้าม เดี๋ยวกดแล้วนะ เฮ้ยไม่ โอ้ยรอบสองว่ะมาแล้ว 3 2 1 โอ้ยไม่ไหว เฮ้ยต้องเร่งความเร็วใกล้จะหมดแล้วเฮ้ยได้แล้ว รอบสุดท้าย 3 2 1โอ้โหแพ้แล้ว นี่ขอบคุณมาก มันไม่มีใครเล่นไงจะได้ตังค์ฟรีเลย quest เสร็จแล้วก็รับ reward เฮ้ยไม่มี quest แล้ว ใช่ไหม มันเรามาดู stat กันนะฮะตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เอ้ยดูอันนี้100%อยู่ตอนนี้น่าจะเป็นส่วนตรงนี้ เวละ แล้ว เหนื่อยตาย
3 days later.
ผมต้องทำให้ร่างกายให้มันถึง 100% ถึงผมจะ ตอนนี้ผมจะทำให้ร่างกายตัวเองนั้นเอาง่ายๆคือ ผมจะทำให้ร่างกายตัวเองนั้น เป็นร่างกายที่ เพิ่มระดับขั้นตัวเองนะฮะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค เรามาดู stat กันนะฮะตอนนี้ นี่ 100% หมดแล้วเราต้องไปซื้อ ร่างกาย เป็นเชเด อะไรสักอย่างนะฮะซื้อเลย เราไปที่ quest รับ เรียบร้อย นี่โอ้โหไอ้เหี้ยกลายเป็นหินหยาบ เล่นใหม่มันเลยฮ่าฮ่า เหมือน rebirth เลยไอ้เหี้ยร่างกายกลับมาผอมละแล้วก็พยายามออกกำลังกายแล้วก็ไปซื้อ body ใหม่นะฮะวน loop อีกแล้วนะฮะแม่ง ไปออกต่อ ฮึบ นี่พลังมาแล้วย่า เบร ตอนนี้ผมนะ แข็งแกร่งขึ้น ฮึบ เชื่อหายเหนื่อยเลยตอนนี้นะครับ ผมนั้นได้ทำการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ตอนนี้ร่างกายเนี่ยครบ 100% แล้วนะครับ ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้ช่างเลย โอ้พี่ชายแม่งออกโหดมาก สุดยอดเลยพี่ชายแต่ตอนนี้ฉันต้องค่อยๆออกไปเรื่อยๆในตอนนี้ ฟิตมาก ฟิตแต่เฮียนี่แม่งฟิต <laughs> เรามาดูกันว่าตอนนี้สตาร์ทเท่าไหร่ละ เราสามารถซื้ออันต่อไปได้แล้วในราคา500นะครับไป ผมขอซื้อร่างกายต่อไปครับ เรียบร้อยซื้อเสร็จแล้ว <laughs> เฮีย แม่งมาละร่างกายกู แข็งแกร่งขึ้นแล้ว นะครับ มีอย่างเดียวคือต้องไป unlock ยิมเอาละตอนนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนก็ได้พอดี อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยว ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้เอ้ยไม่ใช่ คลิปนี้จะเล่นต่อหรือไม่นะฮะผมก็ไม่รู้ว่ากูจะเล่นต่อไหมเพราะว่ามัน ก็เกม Simulator ทั่วๆไปแหละแต่แม่ง มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมว่าแค่นี้แหละไอ้เหี้ยผมรู้สึก แข็งแกร่งขึ้นแล้วนะฮะ ผมน่าจะสามารถไล่ตบพวกบูลลี่ได้แล้วโอเคไปไล่กระทืบก่อนแล้วกันไปละ